วันนี้มา ผสมดินเพาะกันนะครับ อันนี้ก็เป็นขี้แพะ ดินแดงนะครับ สามคันอันนี้คือของปีที่แล้วเรามาดูของปีที่แล้วกัน เราจะทำดิน ค้างไว้ปีหนึ่งนะครับ นี่ฮะของปีที่แล้ว มีส่วนผสมที่ สองหนึ่งหนึ่งนะครับก็คือดินหนึ่งดินสองส่วน แกลบหนึ่งส่วน ขี้แพะหนึ่งส่วนนะครับ อันนี้ดินของปีที่แล้วยังใช้ไม่หมดนะครับ อันนี้ก็ของปีนี้กำลังจะเริ่มนะครับตอนนี้ก็เริ่มที่จะ เอาแกลบเอาขี้แพะมันลงก่อนนะครับ ใส่ใส่ให้รอบๆเลยเออ แล้วก็เดี๋ยวจะ เทแล้วเราก็จะผสม เอาไว้ใช้ในกองนี้ก็เอาไว้ใช้ในปีหน้านะครับ เดี๋ยวหกเดือนก็มากลับดินอีกรอบหนึ่ง ก็มาดูลงหน่อยก็ได้
我อย่างเป็นนะ แต่เดินเลยมันเดินนี่ก็น้อย
คือจะไม่วางกับพื้นข้างล่างเพราะว่า เชื้อรานะครับเชื้อราไฟท็อปที่ขึ้นมาจากดิน ตอนนี้เรา เราก็ยกขึ้นมาเพื่อไม่ให้เขา เชื้อรามาติดเชื้อจะไปกับต้นพันธุ์นะครับ ตอนนี้ก็ท้ายฤดู กำลังจะเริ่มฤดูกาลใหม่นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มไปดูที่ที่เพาะไว้ก็แล้วกัน นะครับ โซนนี้จะเป็นโซน มืดๆหน่อยเพื่อต้องการให้งอกเร็วขึ้นนะครับ นี่ก็ยังไม่ได้เสียบนะครับเป็นทุเรียนป่าจากอุ้มผาง บนรถเป็นแกลบนะครับ ตรงนี้เอาขี้แพะมาโรยก่อนแล้วก็แกลบโรยไป